รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน เชฟรอน พัฒนาพลังงานเชื่อมั่นพลังคน บ้านปู ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ ก้าวสู่ปีที่ สี่สิบ ของการสร้างความยั่งยืนด้านพลังงาน สู่อีกขั้นของการเติบโตที่มุ่งขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้คน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับดิฉันดลดีชัยสมบัตินะคะอ่ะสัปดาห์นี้มาเจอเจอกันเนาะโอ้ยร้อนเหมือนเดิมเลยนี่เข้าฤดูฝนแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ก็ยังร้อนอยู่นะคะ แต่ก็ถือว่าแบบอากาศร้อนบรรเทาเบาบางลงบ้างนะคะ มาดูเรื่องเย็นๆกันดีกว่า เราพูดคุยกันเรื่องพลังงาน แต่ว่าเป็นเรื่องสบายๆ เป็นเรื่องดีๆนะคะ เพราะว่าวันนี้อยากจะคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ สี่สิบ ปีบ้านปูอ่าอ่าบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนเนี่ยเขาก็ครบรอบ สี่สิบ ปีไปแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็เลยอยากพูดคุยว่า สี่สิบ ปีของบ้านปูเนี่ยมีอะไรบ้าง แน่นอนเลยที่เราเห็นชัดเจนก็คือเขาวาง position ของเขาไว้ว่าจะก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาตินะคะ ช่วยขับเคลื่อนการสร้างความยั่งยืนทางด้านพลังงาน แล้วก็บ้านปูเองเนี่ยไม่ได้โฟกัสการลงทุนที่ประเทศไทยอย่างเดียว เขามีการลงทุนในต่างประเทศเยอะแยะมากมายเลย ที่อินโดนีเซีย ที่จีน ที่ออสเตรเลีย ที่ลาว ที่มองโกเลีย แล้วก็ที่ญี่ปุ่นด้วย รวมถึงสหรัฐอเมริกา แล้วก็เวียดนามด้วย ขาดไม่ได้นะคะ เวียดนามกำลังเติบโต ซึ่ง การเดินหน้าการเดินทางของเขาเนี่ยตลอด สี่สิบ ปี และการเดินหน้าเดินไปข้างหน้าเนี่ย บ้านปูเนี่ยมีความน่าสนใจยังไง คือณตอนนี้เนี่ยเราก็เห็นแหละภาพรวมทางด้านพลังงานเนี่ยมันมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่เทคโนโลยีพลังงานแบบใหม่และค่อนข้างที่จะก้าวไปรวดเร็วด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็เทรนด์ของพลังงานแห่งอนาคตเนี่ยเราก็เห็นชัดเจนแล้วว่ามันเป็นเรื่องของพลังงานสะอาดที่ค่อนข้างเยอะมาก เพราะฉะนั้นการดำเนินธุรกิจของบ้านปูในอนาคตข้างหน้า ก็ต้องสอดรับกับทิศทางของโลกเทรนด์ของโลกที่เป็นพลังงานแห่งอนาคตควบคู่ไปกับการพัฒนาสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ยดีขึ้น เหมือนกับวันที่บ้านปูเองเนี่ยเขาได้ก่อตั้งบริษัทขึ้นวันแรกๆเลยนะคะ วันแรกๆเลยเนี่ยเขาก่อตั้งเนี่ยมันชื่อว่าบริษัทเหมืองบ้านปูจำกัดก่อนนะ ที่ที่หมู่บ้านปูนะหมู่บ้านบ้านปูอ่าอำเภอลี้จังหวัดลำพูนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก <laughs> ก็คือเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วใช่ไหมคะ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ แล้วบ้านปูเนี่ยก็เติบโตมาจากธุรกิจการทำเหมืองก่อน การทำเหมืองก่อนนะคะ จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยคือบ้านปูเนี่ยเขาก็เติบโตขึ้นจนกลายเป็นผู้นำของ ธุรกิจพลังงานในระดับนานาชาติผ่าน สาม กลุ่มธุรกิจหลักก็จะมีกลุ่มธุรกิจแหล่งพลังงาน กลุ่มธุรกิจผลิตพลังงาน แล้วก็กลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีพลังงานนะคะ ซึ่ง สี่ ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ย สี่สิบ ปีเนี่ย ก็บ้านปูจะต้องปรับตัวมาตลอด แล้วก็ขับเคลื่อนองค์กรเนี่ยให้ก้าวข้ามทุกความท้าทายเลยนะ แล้วก็เติบโตในอนาคต ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเขาก็ใช้กลยุทธ์ Greener and Smarter นะคะ ในการที่จะส่งมอบโซลูชันทางด้านพลังงานที่ดีที่สุดเนี่ย เพื่อที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของ ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับทุกคนด้วย แล้วก็สร้างความยั่งยืนทางด้านพลังงานให้กับโลกตามพันธสัญญาพลังบ้านปูสู่พลังงานที่ยั่งยืน Our Way in Energy นะคะ ดิฉันชอบประโยคนี้มากเลยนะคะ นั้นคือธุรกิจเนี่ยมันจะเติบโตอย่างแข็งแกร่งได้เนี่ย คุณชนินทร์ ว่องกุศลกิจประธานกรรมการบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนเนี่ย ท่านก็เล่าให้ฟังนะ ท่านบอกว่า ธุรกิจจะเติบโตแข็งแกร่งได้เนี่ยต้องคิดให้ทันทำให้เร็ว แล้วก็ตระหนักถึงสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ซึ่งคุณชนินเนี่ยเขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็เป็น ซี อี โอ คนแรกนะคะที่ปลุกปั้นธุรกิจของที่ปลุกปั้นธุรกิจพลังงานของบ้านปูเนี่ย เนี่ยด้วยเทคนิคที่คุณชนินบอกเนี่ยคิดให้ทันทำให้เร็วนะคะ แล้วก็บอกว่าตั้งแต่เริ่มธุรกิจเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยคือบ้านปูเนี่ยเขาก็มีปณิธานนะที่บอกว่าอุตสาหกรรมที่ดีจะต้องพัฒนาควบคู่ไปกับการพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งอันนี้มันเป็นกรอบการดำเนินธุรกิจแล้วก็เป็นเข็มทิศที่ช่วยชี้แนวทางในการทำงานเนี่ยจนกลายเป็นอัตลักษณ์ของบ้านปู แล้ว เมื่อบริบทของสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็มีการปรับวิธีคิดมันก็ต้องปรับไปเรื่อยๆเนาะปรับวิธีคิดปรับวิธีการทำงานให้สอดคล้องกับหลักการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะซึ่งต้องคำนึงถึงในเรื่องของการให้ความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องสังคมแล้วก็เรื่องการกำกับดูแลกิจการหรือว่า อี เอส จี นั่นเองนะคะแล้วก็พร้อมกับการเป็นพลเมืองดีนะเขาใช้คำว่าการเป็นพลเมืองดีในทุกๆที่ที่บ้านปูเข้าไปดำเนินธุรกิจ และที่สำคัญนะคะ บ้านปูเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของคนด้วยนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยบ้านปูก็เลยสามารถที่จะเอาชนะวิกฤตต่างๆ แล้วก็ความท้าทายต่างๆจนก้าวสู่การเป็นองค์กรระดับนานาชาติที่ประสบความสำเร็จนะคะอืม ทีนี้มาดูผู้นำอีกท่านหนึ่งที่อยู่ใน สี่สิบ ทศวรรษของบ้านปูแล้วก็เป็นคนสำคัญมากๆในการร่วมก่อตั้งบ้านปูมานะคะก็คือคุณเมธีเอื้อภิญญกุลซึ่งตอนนี้เป็นตำแหน่งกรรมการบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ซึ่ง สามคนนะสามคนที่ก่อตั้งบ้านปูมาเนี่ยก็จะมีคุณชนินทร์ว่องกุศลกิจใช่ไหมคะแล้วก็มีคุณเมธีเอื้อภิญญกุลและอีกหนึ่งท่านก็คือคุณองค์อาจเอื้อภิญญกุลนะคะ ทีนี้คุณเมธีเนี่ยก็บอกว่า คือเขาบอกว่ากุญแจสำคัญเนี่ยที่ทำให้บ้านปูประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ก็คือผู้นำอย่างคุณชนินทร์นั่นแหละ <laughs> ที่สามารถที่จะผสมผสานความร่วมมือกับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญหลายแขนงนะคะแล้วก็ทุ่มงบประมาณจำนวนมากในการพัฒนาศักยภาพของคนบ้านปูเพราะมองว่าคนเนี่ยคือทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยความสัมพันธ์เชิงบวกที่บ้านปูเองเนี่ยมีให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นส่วนสำคัญในการดำเนินธุรกิจให้บ้านปูเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็สามารถตอบแทนสังคมได้ในเวลาเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นผู้นำที่ดีก็จะส่งเสริมให้คนได้แสดงศักยภาพพร้อมปลูกเมล็ดพันธุ์ความรู้ด้วยนะคะ ส่วนอีกท่านหนึ่งคุณองค์อาจเอื้อภิญญกุลก็เป็นกรรมการของบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนเหมือนกันหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทบ้านปูเนี่ยก็บอกว่า คือรู้จักกับคุณชนินเนี่ยมาตั้งแต่สมัยก่อนที่เรียนอยู่ที่สหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะ แล้วเวลาต่อมาเนี่ยก็เขาก็เริ่มมองหาแหล่งเชื้อเพลิงทางเลือกสำหรับบ่มใบยาสูบซึ่งเป็นธุรกิจครอบครัว คือตระกูลเอื้อพิญญากุลเนี่ยของคุณองอาจเนี่ยเขาทำธุรกิจโรงบ่มใบยาสูบนะคะอยู่ที่ภาคเหนือที่ลำพูนนะคะซึ่งเขาก็มองว่าน่าจะต้องมีเชื้อเพลิงอย่างอื่นเนี่ยเอามาใช้ในการบ่มใบยาสูบของธุรกิจนะซึ่งเป็นของธุรกิจครอบครัวเนี่ย แล้วก็พบว่าถ่านหินเนี่ยมันเป็นแหล่งพลังงานจากธรรมชาติแล้วก็ประกอบกับเวลานั้นน่ะคือมันเกิดวิกฤตการณ์น้ำมันเนี่ยมันขึ้นทั่วโลกเลยนะแล้วประเทศไทยเองเนี่ยก็นำเข้าน้ำมันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะนั้นเมื่อมีแหล่งธรรมชาติอ่าแหล่งพลังงานจากธรรมชาติเนี่ยพอที่จะทดแทนเชื้อเพลิงน้ำมันได้เนี่ย ก็มันเป็นความหวังนะของ คนในประเทศใช่ไหมเอ่อเป็นความหวังในในการพึ่งพาแหล่งพลังงานภายในประเทศดังนั้นคือตัวคุณองอาจเองตัวคุณเมธีเองเนี่ยก็เห็นโอกาสที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจเหมืองถ่านหินก็เลยไปพูดคุยกับคุณชนินแล้วก็ชวนมาให้เริ่มต้นทำด้วยกันนะคะก็เริ่มต้นกันมาเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งคุณองอาจบอกว่าจริงๆแล้วมันมันมันไม่ง่ายเลยเพราะว่าเขาไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของการทำเหมืองเลย เอ่อตอนเริ่มต้นเนี่ยต้องเดินเท้ากันเป็นวันๆเลยนะเข้าไปแคมป์ที่อยู่กลางป่าเนี่ยเป็นเวลาหลายเดือนเลย เรื่องการติดต่อสื่อสารนี่ก็ยากลำบากมากเลยเพราะยุคนั้นนะยังไม่มีโทรศัพท์มือถือนะแต่ว่าสิ่งที่มีที่ทีมที่ทางบ้านปูมีก็คือ ทีมงานที่เชี่ยวชาญนะคะที่หมั่นเติมความรู้แล้วก็มองหาโอกาสอยู่เสมอไม่ว่าจะจากหนังสือนะก็ไปอ่านหนังสือเอาจากบุคคลที่มีความรู้ก็ไปขอความรู้มาจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ศึกษาแล้วก็ฝึกฝนเนี่ยจนเกิดเป็นความมั่นใจแล้วก็กล้าลงทุนนะก่อนเขาจะทำเขาต้องศึกษาก่อนนะศึกษาจากทุกแหล่งเลยนะคะ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก็เลยทำให้บ้านปูเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับเทรนด์ด้านพลังงานแล้วก็สถานการณ์ของโลกได้ได้เป็นอย่างดีเลยแล้วก็สามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่ง เหมือนกับตอนที่เขาขยายธุรกิจไปต่างประเทศครั้งแรกนะคือเขาก็ไปลงทุนซื้อเหมืองที่อินโดนีเซียใช่ไหมก็เพื่อจะเป็นฐานการผลิตเพื่อการส่งออกซึ่งอันนั้นนะก็เลยทำให้บ้านปูเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างก้าวกระโดดเลยอ่าก่อนจะเดินหน้าขยายธุรกิจในประเทศอื่นๆอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็เติบโตอย่างแข็งแกร่งมาจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ทีนี้มาดู ซี อี โอ คนปัจจุบันนะคะนี้ก็รับไม้ต่อนะคะมาจากคุณชนินทร์ว่องกุศลกิจนะคะก็คือคุณสมฤดีชัยมงคลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบ้านปูเนี่ย คือบอกว่าเป็น ซี อี โอ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในการขับเคลื่อนองค์กรสู่การเปลี่ยนครั้งสำคัญเลยนะหรือว่าบ้านปู Transformation ก็บอกว่าคือบ้านปูเนี่ยเริ่มต้นมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ใช่ไหมคะ ก็คุณสมฤดีเองเนี่ยก็บอกว่าเห็นการเติบโตของบริษัทแล้วก็การเติบโตของพนักงานทุกคนเลยแล้วไม่ว่าจะเจอกับมรสุมยังไงก็แล้วแต่ธุรกิจที่มีความท้าทายใดๆเนี่ยทางบ้านปูเองเนี่ยสามารถที่จะก้าวผ่านมาได้โดยตลอดนะคะก้าวผ่านมาได้ด้วยดีเลยแล้วก็ จากการที่วางกลยุทธ์เพื่อสร้างความหลากหลายทางด้านพลังงานรวมถึงการก่อตั้งบริษัทในเครือเพื่อที่จะแก้ปัญหาด้านพลังงานในหลากมิติเนี่ยได้สำเร็จด้วยแล้วพอคุณสมฤดีเนี่ยเข้ามารับตำแหน่ง ซี อี โอ คือคุณสมฤดีเนี่ยมารับตำแหน่ง ซี อี โอ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็เริ่มนำกลยุทธ์ Greener and Smarter เนี่ยมาขับเคลื่อนการดำเนินธุรกิจแล้วก็แสวงหาโอกาสใหม่ๆในการที่จะลงทุนผสานกับความร่วมมือกับพันธมิตรที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ผสานกับพลังภายในระบบนิเวศของบ้านปูเพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มที่จะต่อยอดให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสมฤดีเลยบอกว่าคือเชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยคนบ้านปูทำด้วยหัวใจหรือว่าบ้านปูฮาร์ทนั่นเองนะคะซึ่งเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่หล่อรวมนะคะหลอมรวมให้พนักงานกว่า หกพัน คนเนี่ยมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกันนะคะก็คือการส่งมอบพลังงานที่ยั่งยืนสร้างคุณค่าให้กับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็ขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคนด้วยนะคะหรือว่า Better Living for All นะคะอ่าแล้ว จริงๆแล้วคือคือทางบ้านปูเองเนี่ยเขาก็เพิ่งจะจัดงานฉลองครบครบรอบ สี่สิบ ปีไปนะคะอ๋อจัดได้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะมีธีมในการจัดงานเป็นแต่ละทศวรรษนะคะดิฉันก็มีโอกาสได้เข้าไปร่วมงานนะคะก็เห็นถึงความตั้งใจนะคะของบ้านปูเองก็ถือว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ ตอบได้ว่าบ้านปูเนี่ยสามารถที่จะสร้างตัวเองได้อย่างแข็งแกร่งแล้วก็เดินหน้าต่อไปในอนาคตเนี่ยได้อย่างยั่งยืนเลยทีเดียวนะก็เลยเห็นว่าเป็นเรื่องเรื่องราวดีๆเรื่องที่น่าสนใจก็เลยเอามาพูดคุยให้ฟังนะคะอืม อ่ะเราไปที่อีกหนึ่งบริษัทนะชื่อบริษัท InnoPower จำกัดนะคะบริษัทนี้เป็นการร่วมก่อตั้งจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.
ร่วมมือกับบริษัทในเครือนะคะ ก็คือบริษัทลาดกรุ๊ปจำกัดมหาชน แล้วก็บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนนะคะ สาม สามราย ร่วมกันจัดตั้งบริษัท InnoPower จำกัดขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นเรือธงนะคะ ในการที่จะขับเคลื่อนในการสร้างนวัตกรรมด้านพลังงาน แล้วก็เทคโนโลยีพลังงานแห่งอนาคตด้วยนะ ซึ่ง InnoPower เนี่ยก็มีการ เปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้เองนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี้เอง InnoPower เนี่ยเขาก็กำหนดนะว่าเขามีเป้าหมายในการที่จะเร่งให้การเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ภารกิจหลักเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของการผลักดันแล้วก็การจุดประกายในเรื่องของนวัตกรรมพลังงานและเทคโนโลยีให้กับประเทศไทย แล้วที่ผ่านมาคือ InnoPower เนี่ยเขาก็ไปลงทุนแล้วนะในกองทุนต่างๆ แล้วก็ในสตาร์ทอัพในต่างประเทศเนาะก็ทำหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นสตาร์ทอัพผู้พัฒนาเทคโนโลยี Smart Motor พวกประหยัดพลังงานอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็น่าสนใจ แล้วทาง InnoPower เองเนี่ยก็ยังได้รับสิทธิในการนำเทคโนโลยี Smart Motor เนี่ยมาใช้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย อันนี้เป็นสตาร์ทอัพอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ แล้วยังได้ร่วมกับทางกฟผ.นะผลักดันในโครงการ ต้นแบบเมืองอัจฉริยะหรือว่า Smart City ด้วยนะคะ โดยการนำรถโดยสารที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอามาใช้เป็นระบบขนส่งมวลชนไฟฟ้าเนี่ยในพื้นที่เมืองแม่เมาะด้วย ในพื้นที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะเนี่ยนะคะ แล้วก็ ก็คือเป็นผู้ให้บริการจัดหาแล้วก็ซื้อขายใบรับรอง การผลิตพลังงานหมุนเวียนหรือว่า อาร์ อี ซี ด้วยนะ ที่เขาเรียกว่าไอ้ตัวใบรับรองคาร์บอนเครดิตนั่นแหละนะคะ ซึ่งดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช่ไหมก็คือปีที่แล้ว จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะ เชื่อไหมว่า InnoPower เนี่ยสนับสนุนการซื้อขายไฟฟ้าสะอาดไปแล้วมากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้าน อาร์ อี ซี นะคะ อืม นั้นอนาคตดีนะ อาร์ อี ซี เนี่ย เพราะว่าต่อไปเนี่ยทางยุโรปเนี่ยเขาจะมี ซี แบม ใช่ไหม ก็คือการตั้งกฎขึ้นมาแล้วก็ไปเก็บภาษีจากสินค้าที่มีแหล่งกำเนิดสินค้าที่ไม่ได้มาจาก การผลิตที่ เป็นพลังงานสะอาดนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้มีแหล่งผลิตพลังงานสะอาดของตัวเองเนี่ยก็ต้องมาซื้อใบรับรองตรงนี้ไปนะ เพื่อที่จะไปสำแดงนะว่ามีแหล่งการผลิตเนี่ยสินค้ามาจากพลังงานสะอาดจริงๆก็จะไม่ถูกจัดเก็บภาษีนะคะ เพราะฉะนั้นธุรกิจตรงนี้ก็จะเติบโตสูงขึ้นมากนะคะ แล้วปีนี้เองเนี่ย InnoPower เขาก็จะเปิดตัว สาม หน่วยธุรกิจนะ ก็จะมีหน่วยงาน Venture Capital นะคะ ที่ที่จะลงทุนในกองทุนต่างๆ ใน สตาร์ทอัพ ต่างๆ ด้านนวัตกรรมพลังงานที่มีทั้งในประเทศไทย แล้วก็มีทั้งในต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็อีกหน่วยงานหนึ่งก็คือ Venture Builder นะคะ อันนี้ก็คือจะสร้างแล้วก็ทดลองนวัตกรรมทางพลังงานในกลุ่มธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี นี่แหละนะคะ เพราะว่าต้องเดี๋ยวต้องไปหาเทคโนโลยีก่อนนะ แล้วก็ไปดูโมเดลธุรกิจ นวัตกรรมเนี่ยมาเติมเต็มให้กับระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อที่จะตอบโจทย์การใช้ยานยนต์ไฟฟ้าให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็หน่วยงานที่สามนะก็คือ strategic partnership นะคะ อันนี้จะเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับองค์กรชั้นนำผ่านความร่วมมือทางธุรกิจ ในการที่จะผลักดันนวัตกรรมความยั่งยืนให้กับภาคอุตสาหกรรมแล้วก็สังคมด้วยนะคะ ก็ถือว่ามีอนาคตทีเดียวสำหรับบริษัท InnoPower จำกัดนะคะ เพราะว่าตอนนี้นวัตกรรมเอ่ยเทคโนโลยีเอ่ยมันพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้งเลยนะคะนั้นทางกอผอและบริษัทในเครือเองเนี่ยก็ต้องมาลุยทางด้านธุรกิจนี้เต็มที่เลยต่อไปพลังงานสะอาดเนี่ยก็จะเข้ามาตอบโจทย์ในชีวิตของเรามากขึ้นและนวัตกรรมสำคัญเทคโนโลยีสำคัญ แล้วก็การขยายตัวในเรื่องนี้ก็สำคัญนะคะ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่กอผอเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับการเติบโตในอนาคตอย่างยั่งยืนมากนะคะ นั่นเป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาพูดคุยในรายการวันนี้นะคะ ก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางของ Energy Time นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะคะ Facebook Fanpage Instagram Twitter อ่า Podcast นะคะ YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน เชฟรอน พัฒนาพลังงานเชื่อมั่นพลังคน บ้านปู ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ ก้าวสู่ปีที่ สี่สิบ ของการสร้างความยั่งยืนด้านพลังงาน สู่อีกขั้นของการเติบโตที่มุ่งขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้คน